หลายเรื่องเครื่องคมและอมฟาดจนว่าขาดลาดลมลูกซ้ายต้มคมเหง เป็นแบบนี้ก็ต้องเจงงานเซ็งแข่งกะแทงศูนย์ ลูกใส่คุณคนกกเฮ็ดให้ตกใจช็อกบ่คิดเลยสิได้พอ ซ้ำมันมาตัวลอขอเงินไปทำสาวแต่งโตเท่เป็นเจ้ใหญ่ ซ้ำบ่นำมันยังไปตัดไข่ลักแปลงเพศทุเลแท้ กูยอมแพ้หมู่กระเทย นี่นา โอ้ยข่อยมาเหลือใจแท้แม่ดองเอ้ย เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นคือข่อยบ่แม่ดอง
เห็นข่อยก็เห็นใจเจ้าคือกันล่ะแม่ดอกเอ้ย
เอาบักอันนี้มันคือเห็ดโผดเห็ดโพดแท้ มันเป็นลูกข่อยจังได้มันจะบ่ได้เสื้อข่อยได้พอมันแน่มันไปแตกนอแตกแนวอีหยังจังสั่นแม่ดองมันแต่งตนแต่งตัวอีหยังไม่ข่อยอายแบบนั้นแม่ดอง ข่อยอุตส่าห์ส่งมันไปลำไปเรียน หวังว่าสิมันเป็นเจ้าคนนายคนไอ้มันมีหน้ามีตามียศมีศักดิ์กลับมาหอดบานหอดซองนี่อีหยังมันมันมันมาฟอนมาลำอยู่หน้าขบวนจังสิเจ้าคิดว่าข่อยสิเอาหน้าไปไว้ใส่แม่ดองข่อยคือเหลือใจข้างแท้
ก็เอาไว้หมองเก้านั่นล่ะเท่าดองยักคิดยากเถอะมันมันเป็นกระเทยหรือมันเป็นผู้ชายมันก็เป็นลูกเจ้าคือเก่าแหม
เออกะฮู้ว่าหันละมันเป็นลูกข่อยอยู่กะจริงแต่ข่อยบ่อยากได้ลูกกระเทยเนี่ยแม่ดองเจ้าฮู้จักว่าข่อยเหลียใจนี่นะเฮ้อ
โอ้ยเป็นอย่างคือเหลือใจคักแท้เดี๋ยวนี้คุณย่าขามันเป็นกระเทยมันกับบ่ได้สั่งความเดือดร้อนไหนบ่ได้บ่ได้ไปขาคนตายจังหน่อยนี่ล่ะเป็น
เออ
เออ
อย่างเจ้าคือสั่งคักแน่เถอะเดี๋ยวเนี่ย
กูสร้างน่ะตัว
เอา
มึงฮู้จักบ่ว่าบาทใดสลึงใดกูก็โอนให้มันเบิด มันบอกว่าแม่เอ้ยส่งเงินมาให้ข่อยแน่ตอนนี้นั่นข่อยลั่นข่อยเลี้ยน
เออ
ข่อยสิไปเป็นเจ้าคนนายคนเอกเจ้าในเพิงแม่กูก็โอนให้ เงินเก็บเงินกำกูมานั่นน่ะ
เจ้าอ่อนให้มันหลายปานไหนล่ะเท่าดอง
กับแปะแปะลานอยู่ดอกแม่ดอง
บ้าเป็นล้านพุ่นน่ะ
ปลา
เจ้าก็มีเงินหลายแท้
อย่าเสียใจเด้อเบิกล่ะกะย้อนว่าแม่ฮักมันนั่นล่ะ
เออ
มันบอกว่ามันสิไปลำไปเรียนมันสิได้เงินได้คำมาให้แม่หลายกว่าเก่า ข่อยก็โอนให้มันแม่ดอกข่อยก็บ่คิดว่ามันสิเป็นแนวนี้
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะคุณย่าค่ะจมไปมันกับว่าเกิดประโยชน์นี่ยังดอกหาเธอไทยบ้านไกลไปไกลมากเขาได้ยินเขากับหูเบิดตัวว่าลูกเป็นกระเทยบ่อยากอายสันติเดี๋ยว
แมน
เออแม่น
นี้
โอ้ย
อยู่แม่
มันบ่แม่นไปเบิดสุบองสุบอนละบอนความอายนั่นกูนั่นสิเอานามุดดินแกนอยู่แล้ว
เอาตี
กูสาไปเว้าสู้ไทบ้านไทเมืองฟังว่าลูกกูน่ะนะสิไปเป็นเจ้าคนนายคนนี่อหยังไม่เห็นจังสิแม่ข่อยสิอกแตกตายแม่ดอง
เขาเสียจังไหนเราปะเนี่ย
บักแม่สา
ครับแม่
มึงไปเบิ่งเลย คันมันมาเฮือนบอกมันหนีไปไกลๆเลยบ่ต้องให้มันขึ้นเฮือนมาเป็นเด็ดขาดได้ยินบ่ไล่
เอาเอาเอา
ครับแม่
มันหนีไปใส่ก็ให้มันไปอย่าให้มันขึ้นเฮือนมากูอกแตกตายเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวผมจะไปจอบให้แม่
ว่าจังสั่นละบัด
คันเป็นเจ้านะเจ้าสิเกียรติคือข่อยละบ่แม่ดอก
เออข่อยก็เครียดข่อยเห็นใจเจ้าอยู่มันเอา
โอ้
มาแล้วบอกไอ้
ใจเย็นๆสักก่อน
เอ้า
ข่อยสิใจเย็นจังไดบ่แม่นเขาบอกว่าว่า
เมษาเป็นจังใดนี่ อีเมลแล้วอยู่ในเงื่อนอยู่บ่
อยู่แล้วเนาะเจ้ามาแล้วก็ดีคือกันอีแม่นั่นแล้วจมขึ้นหอดเจ้าสูมือเลยเด้
ความดันสิขึ้น
อีหลีเนี่ย
แล้วเก็บห้วนแตงมาเข่าถ่าเจ้าไปไปไปเป่าถึงเพื่อนไปเลย
พอดีแล้วเกิดซื้อของมาฝากอยู่
พูดอะไรระบาดนี้เท่ารอง เออบัดนี้มันมาแล้วบัดนี้
บอกมันไปบ่ให้มันขึ้นเฮือนมาเป็นเด็ดขาด
มาอีหลีมัน
แม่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 
บักบักบักพิธา มึงมึงมึงยังกล้าขึ้นมาทั้งเงี้ยกูอีกบอกเหรอบักเมษากูบอกว่าให้มึงไล่หนีมึงพามันมาเห็นอย่างนี่เหรอ
โอ้ลูกเจ้าทั้งคนแม่แม่
อีแม่ก็ได้เนาะจะเป็นห้องเสียงดังอีหลาละยางบูคนมาแต่งานบุญบังไฟพุ่นน่ะเพื่ออีหลาสิยางมาหอดคนหลายหลายอีหลาละกินหอดอีแม่ว่าสันนี่ไม่อีหลากอ
กอดเอาไอ้กอดเอา
เอาตีนกูนี่บอกเหรอ มึงเห็นจังสิมึงเห็นบักบักพิธา อย่าบอกนะ ว่า มึงมึงมึงตัดทิมหมดแล้วนะฮะ
แปลงแล้วล่ะค่ะแม่
บักพิธา มึงเห็นจังสิกับแม่เนี่ยจังใดเหรอ มึงสิเห็นอย่างมึงก็คือบ่บอกแม่ มึงมึงไปตัดใครตัดหำตัดเหียเสียบ่เหรอ
แม่มันโมเมนต์จังสันที่แม่
มึงเห็นจังสิได้จังใดฮะ มึงแต่งตนแต่งตัวอย่างมาแบบนี้ มึงหูจักบ่ว่ากูเสียใจซ้ำใดนะฮะ มึงมาดีๆมึงยังบ่พอ นี่มึงยังแต่งตนแต่งตัวมาเป็นกระเทยมาล่ำหนาขบวนแบบนี้ มึงคิดว่าแม่เสียอายคนบ่เหรอ กูไปบอกที่บ้านที่เมือง ว่าลูกกูน่ะนะกลับมาสิมีหน้ามีตามาให้กูได้ย่องได้ย่อ สิมาเป็นเจ้าคนนายคน นี่อหย่าง มึงแต่งตัวอหย่างมาแบบนี้มึงคิดว่ากูสิดีใจบ่ฮะมึงคิดว่ากูสิดีใจบ่ฮะ
แม่
มึงรู้จักบ่ว่ากูฮักมึงส่ำไหนฮะ มึงไปอยู่กรุงเทพ มึงโทรมามามาขอเงินกับกู ว่าสิเอาไปลำไปเรียน นี่บอกฮะ สิ่งที่มึงเอามาให้กูเห็นเนี่ยฮะ เงินของกูเก็บกลับมาแต่ใดเท่าใด ย้อนความหักของมึง ย้อนหัก บาทใดสลึงใดกูก็ปลอมใส่ให้มึง นี่บอกมึงเฮ็ดจังสี่กับแม่บ่ฮะมึงเฮ็ดจังสี่กับแม่บ่ฮะฮะ
แม่พี่ทา
ฮะ
ถึงพี่ท่าจะเป็นกระเทย พี่ท่าก็เป็นลูกแม่ดิ
อ้าวกูหูอยู่ว่ามึงเป็นลูก แต่กูไม่ได้อยากอยากได้ลูกเป็นกระเทยแบบมึงเข้าใจบ่ฮะ
น้องใจเย็นๆ
ขนาดน้องมึง กูยังไม่ได้หักสับมึงเลยมึงขอเท่าไหร่กูก็ให้ นี่บอกมึงเอามาเฮ็ดแนวนี่บอกฮะเงินล้านกูอยู่ไหนเงินแสนกูอยู่ไหนมึงเอามาเฮ็ดแนวนี่บอกฮะมึงเอามาเฮ็ดจังซี่บอกฮะ
แม่ แม่ แม่
เอามาเอาเงินกูขึ้นมาเอาเงินกูขึ้นมาเอาเงินกูขึ้นมา
พี่ตาขอแล้วแม่ พี่ตาไป
มึงมักแบบนี้แม่นบ่ มึงบ่เคยเห็นใจหัวอกผู้เป็นแม่เลยว่าสิหวังเพิงพามึง มึงเฮ็ดจังซี่กับแม่ ได้ มึงมักแบบนี้แม่นบ่ กูสิบอกให้นะ ว่ากูบ่อยากได้ลูกกระเทยแบบมึง มึงออกไปเลยมึงสิไปตายทางไหนมึงก็ไปมึงบ่ต้องมาเฮือนหลังนี้อีกต่อไป สำหรับมึงกับกู กูบอกเลยว่าขาดกันตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เงินบาทใดสลึงใดที่กูมีต่อไปนี่กูสิบ่ให้แม่แต่บาทเดียวมึงสิไปตายทางไหนก็ไปเลยกูขี้เดียจมึงไอ้ยันบอกกูขี้เดียจลูกกระเทยคือมึงกูขี้เดียจลูกกระเทยคือมึง
อีแม่อย่าว่าจังสันเนาะแม่เนาะ
พี่เมษาบังเอาพี่ได้เลยได้
ปรินา
ใจเย็นๆเด้อพี่ท่า แม่เราศูนย์ซื่อๆดอกจังหน่อยเรากะใจดีใจงามดอก
มีแม่ผู้ใดบ่ฮักลูกดอกพิธา
เกิดก็เหลือใจกักเดียวปรินา เป็นมันบ่ดีมองใด เป็นอย่างอีแม่แล้วคือตีคือขาเอือจังสัน
เราเสียจังใดดีละบัดนี้ อาจังซี่เดี๋ยวปาลีน่าสิไปบอกน้ำอีแม่ให้เราใจดีใจงามซะก่อน เดี๋ยวเราก็เข้าใจพี่ท่าเองว่าต้องคิดหลายเด้อ
ฝากให้เด้อปรินาเด้อ
ไปขึ้นหลายได้
อีแม่ เจ้าคือบ่ฟังความข่อยอธิบายเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข่อยเฮ็ดไป ก็ย้อนว่าอยากให้เจ้า ยอมรับข่อย ข่อยกลับมาหาเจ้า ก็ย้อนว่าข่อยกินฮอดเจ้าได้แม่ เจ้าบ่หาข่อยแล้วติ ถึงข่อยสิเป็นกระเทย ข่อยก็บ่เคยไปเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน
มันเสียงเอียงมาลึงตึงตัง
ข่อยก็เหลือใจครับ
เสียงยังละอ้าย
ไทยเฮือนเด้ขากันเนาะบัดนี้เนาะ บอกว่าได้แล้วพี่น้องเอ้ยไทยบ้านนี่โอ้ยเป็นตะนายยังวะเอา
ผิดกันมาหลายอย่างกันนั่นทีละ
เฮ้ยเออ เฮ้ยงานคักยางเนี่ยเหรอ
หยุดบ่บอกเนาะ
ผู้ใดล่ะนั่น เป็นพิธาบ่นั่นสิงหา
แม่นบ่อ้าย
เป็นพิธาบ่
ไปเบิ่งไหมอ้าย
พิธา พิธา
มาไปเรื่อย
พี่ท่า
เออไปเบิ่งเอาน้องทำไม
พี่ท่าเป็นยังไงคะไข่เนี่ยแต่พี่ท่า ผู้ใดเหตุอย่างพี่ท่าพี่ท่าบอกอายได้บอกพี่ท่า
อาย ก็แม่พี่ท่านั่นล่ะ
เนี่ยถึงดี เนี่ยพี่ท่า
เราตีเราขาพี่ท่า ย้อนว่าเราบ่มักที่พี่ท่าเป็นกระเทยแม่อาย
โอ้ยน้องพี่ท่า
ถึงพี่ท่าสิเป็นกระเทย พี่ท่าก็บ่เคยไปสร้างความเดือดร้อนในผู้ใด
นี่น้อง
บ่แม่น อีแม่แล้วบ่หักพี่ท่าแล้วบ่อาย
โอ้ยพี่ท่า มันบ่แม่นจังสันดอกพี่ท่า มันบ่มีแม่ผู้ใดบ่หักลูกเจ้าของดอกพี่ท่า เพิ่นใจดีใจงามน่ะเพิ่นก็ใส่อภัยเจ้าเองนั่นล่ะพี่ท่าเข้าใจบ่ อ้ายเข้าใจหมดแล้ว แนวมันเป็น เห็นตลอด อ้ายสิกอดเพื่อปลอบน้องนางบ่ต้องทุกข์ใจ นี่เด้อพี่ท่าเบอร์โทรอ้ายนะพี่ท่า ถูกใจย่ำใดก็โทรมาหาอ้ายเข้าใจบ่ เอาเบอร์โทรพี่ไว้ หาลังเธออยากปรึกษาให้เจ้าโทรมาเด้อเบอร์ส่วนตัวเด้อน้อง
ขอบใจอายหลายๆเด้อ ที่เข้าใจความเป็นพิธาสุยาง
อ้ายเข้าใจพี่ท่ามือสุเนียวนั่นแหละพี่ท่า
สมพ่อความคนย่องว่าเจ้าของใจดีเบอร์โทรนี่น้องสิเสียง
เสียงไว้ดีๆเด้อพี่ท่าเด้อ
บ่ให้มันเกิดเรื่อง บ่ให้เมียอายหู พลาอยู่ สิคู่กัน เด้อพี่เด้อ
โอ้ยเนาะพี่ท่า เอาตามนั่นละพี่ท่าเอาคืออายวานั่นละ อีแม่บุญเพ่งน่ะแล้วก็เป็นคนจังสันละพี่ท่าเจ้าอย่าไปถือไปซ่าแล้วถอเราใจดีใจงามน่ะแล้วก็ใส่อภัยเจ้าเองนั่นละพี่ท่าเข้าใจบ่ หืม
เมียนอยู่บ่ละอาย
เมียนละเนาะพี่ท่า
เราตีเราข่าวเราเขียนในพิธาปานนั้น เราสิให้อภัยพิธาอยู่บ่อาย
อารมณ์ฮ้อนไปซื้อ
เป็นจังใดจังใดแล้วก็ใส่อภัยพี่ท่าคือเก่านั่นละลูกผู้ใดผู้ใดก็หักตัวเดี๋ยวนี้อืมเอาจังสี่สิงหา
ครับไอ้
ไอ้สิพาพี่ท่านี่ไปอยู่เฮือนเขาได้พาไปหาอีเมเขาอยู่เฮือนพุ่นน่ะ
ไปหาอีพ่อกับอีแม่เฮา
แมน
โอ้
อืม
จังสั่นก็ดีได้ครับไอ้อีพ่ออีแม่เฮา
อืม เราถอ เราใจดีใจงามน่ะแล้วก็ใส่อภัยเจ้าเองนั่นล่ะพี่ท่าเข้าใจบ่ หืม
เมียนอยู่บ่ละอาย
เมียนละเนาะพี่ท่า
เราตีเราข่าวเราเขียนในพิธาปานนั้น เราสิให้อภัยพี่ทาอยู่บ่อ้าย
เราอารมณ์ร้อนไปซื้อ
เป็นจังใดจังใดแล้วก็เสอภัยพิธาคือเก่านั่นล่ะลูกผู้ใดผู้ใดกะหักตัวเดี๋ยวนี้อืมเอาจังสี่ สิงหา
ครับอ้าย
อ้ายสิพาพิธานี่ไปอยู่เฮือนเขาได้พาไปหาอีเมเขาอยู่เฮือนพุ่นน่ะ
ไปหาอีพ่อกับอีแม่เฮา
แมน
โอ้
อืม
จังสันก็ดีได้ครับอ้ายอีพ่ออีแม่เฮาเป็นคนใจดี
อืม อืม
เพิ่นสิเบิ่งสิแย่งอยู่ดอก
เออเออไปไปไปสนะเฮาบัดนี้
ไปลาปะ
พิธา